โอเค <laughs> มาแล้วค่ะกลับมาค่ะไงก็กิน โจงจ้ะขอเปิดกล่องทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวปืนหมกก็ได้มาเอา <laughs> เออเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ โอเครู้แล้วว่า ว่าอะไรแวบๆเออเหอะได้ของของที่มันมันมีประโยชน์คนนี้ก็ไม่ได้ ยิ่งเธอเหลอบ่อยอยู่ใครมายิ่งเธอเหลอดิ <laughs> มีเครื่องเขาไหนมั่งเนี่ยตรงนี้ไม่มีเออน้องตรงไหน โอเครู้ละ โอ้โห กังมาหากังพอดี ดวงเฮงเกินไปแล้ว เมื่อกี้แค่กระดาษเครื่องให้หมอเองนะ เออไปบี <laughs> ไม่มีข้างอื่นอีกแล้วนอกจากข้างนี้นี่แหละ โอ้โห มีก็ไม้มีคัมพิเปอร์แบบเนี้ยแต่ก็ไม่เนี่ย ไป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  แล้วมึงก็ว่าไงอ่ะ แกเอาเหอะ ไปครับปึ๊บเอาไม้คาคาก่อน โอ้โหแข็งที่แข็งที่ค่อยยิงใช่ไหมเนี่ย แข็งที่ลงค่อยยิงใช่เปล่า เออค่ะไม่มีใครแล้วอะโอเค เออคงไปกล่องแล้วนะ คือของหมก หมกเกี้ยงบ่อยๆด้วย <laughs> ขอหมกแล้วครับ ขอเครื่องอะยังไม่ได้ปั่งเลย จึ๊ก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  จึ๊ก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 จู้ จึ๊ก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 อ่ะเก็บ กูเปิดกล่องคั่วแมป แมปก็มีแก่งี้เหรอ คือไกลคอกะหาแกแต่ไม้มากระกงให้ค่อยเหรอ อยู่ไหนเนี่ย หมออ๋อหมออยู่ใกล้เหรอโอเค ทำเป็นเครื่องเอ้ย คำปั่งก่อนก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ กล่องนี้คือปั่นกล่อง อย่างอื่นค่อยว่ากัน หมอเคยลุกเองไปแล้วถ้าหมอล้มก็ต้องไปช่วยจริงนะ เอาตอนนี้รีบปั่นตูกิ๊กย่า <laughs> แกกำลังใจยากในการปั่น โอ้หมอล้มด้ามบงฮะ น้องขุงก็เอาไหมรอบนี้ คุมไปก่อน เออก็ใกล้เก็บเมื่อไหร่บอกด้วยแล้วกันนะ ยังไงวะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องขุงอยู่ตรงนี้ โอ้ ช่วยแพ็คกล่องดีไหม หรือว่าช่วยหมอ ช่วยหมอกล่องนะ โอเค ช่วยแพ็คกล่องก็ได้ <laughs> ดูค่ากับใกล้กายมากกว่า สวัสดีครับขอ ขอช่วยนะครับไปไปแพ็คอยู่ไหนอะแพ็ค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้า น้องคุณ น้องขุงเมือง น้องขุงปุ๋ยเมืองค่อยอ่ะหมอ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  อ่ะ หิวตัวเองแล้วนะ แพ็คลงแถวนี้ก็น่าจะ น่าจะปั่นทิ้งไว้ตรงแถวเนี้ย ไม่ใช่วะ เออกูหนีก่อนแล้วกัน แม่มดไม่น่ารอดอะ แอบก่อน <laughs> ขอแอบก่อนนะครับ เอาหมอลงก่อน หมอลงก่อนงั้น ค่อยปั่น โอเค เหลือแค่ฉันคนเดียวเหรอเนี่ยเอา ก็ได้ครับ ไม่เอาเพราะกูไม่รู้ว่าลุกอยู่ไง ไป หมอไป ของหมดตัวแล้วครับ เออ ยาก่อย ยาก่อยครับ หลุมอยู่ไหนวะเนี่ย ขอโทษ หลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่ ไปแกะเครื่องก่อนไปแกะเครื่อง โอ้ยมึงก็วิ่งช้ามากมึงก็วิ่งช้ามาก ไปอะครับ